ยใครใครเคยเห็นบ้างทานตะวัน
อะไรคะ ปอทานตะวันมี
หน้าเหมือนคนเลยไหมตลกเนาะแปลกดีเนาะ เนาะดูดิหน้าเหมือน <laughs> เนาะเขามีหน้ามีตามีปากมีจมูกตลกดีอะ
ใช่ไหมคะ เหมือนคนเลยอ่ะ
เอาไปทำแยไอ้ทำไอ้แยมทำน้ำซิโรปคือน้ำ ซิโรปก็คือน้ำเชื่อมดื่มแก้ไอใส่แอลกอฮอล์ก็ได้ไม่ใส่แอลกอฮอล์ก็ได้
น้ำเชื่อม กินได้ผักเสี้ยนเหมือนผักเสี้ยนจริงๆเลย
แม่ผักเสี้ยนบ้านเราแต่ที่นี่ฝรั่งเขา
ใช่ไหม อันนี้เป็นต้นอะไรนะ
ต้องมะกรูดค่ะ
ต้นมะกรูดค่ะแล้วก็ต้นในดอกบัวตองเหรอ
บัวตองค่ะบัวตอง
อ๋อมันไม่เหมือนบัวตองในป่าเลยเนาะ
ไม้เนี่ยบัวตองบ้านเราล่ะเนี่ยเขาเอามาปลูกใส่กระถาง
อืมอันนี้ดอกอะไรนะดอก
บานชื่น นี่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 น่ารักเนาะ
มีน้องผึ้งด้วย
น้องผึ้ง เนี่ยตัวนี้อันตรายนะถ้าต่อยถ้าบนแพ้เนี่ยถึงตายนะเคยมีฝรั่งโดนต่อยแล้วตายไปแล้ว
ใช่ไหม มีต้นมะต้นอะไรนะกล้วยด้วย
เพราะว่าพิษมันเท่ากับ ที่เมืองไทย
อันนี้ดอกเยเบล่า
ที่เมืองไทยเขาเอามาขายกันเนี่ย
โอ้ดอกไม้แปลกๆใช่ไหม
ที่บนดอยเขาปลูกดอกใหญ่อย่างนี้เลย เออ
ไหนไปดูสิ
สวยเนาะ
วันนี้เจ๊จะพามาดูผักเสี้ยนนะฮะสีเหลือง
นี่สี นี่ไม่เคยไม่เคยเห็นนะเมื่อก่อนสมัยพี่เป็นเด็กๆที่เมืองไทย
แต่มันมันดอกใหญ่ไม่เหมือนบ้านเราเลยอ่ะ
ใช่ก็มันเป็นดอกไม้พันธุ์มาจากบ้านเราสมัยพี่เป็นเด็กนะ
แต่เขามาทำใหม่มั้งมันเลยดอกใหญ่เนาะที่บ้านเราดอกไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ มันร้อนสมัยพี่เป็นเด็กนะเยอะไปบ้านไหนเขาก็ปลูก
บ้านฉันก็มี
สมัยนี้ไม่เห็นเลยสมัยพี่เป็นเด็กก็ปลูกทุกบ้านเดี๋ยวนี้ไม่มี
นี่ เนี่ยดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆเนาะ สวยทุกดอกดาวเรืองสีเหลืองเนี่ยดอกหนาดอกใหญ่สวย
เนี่ย อันนี้ดอกอะไร
เนี่ยใครรู้จักผักเสี้ยนฝรั่งมั่ง
อันนี้อันนี้เสี้ยนคนละเสี้ยนกับที่เราไปเก็บในป่านะฮะ
เนี่ย คนละผักเสี้ยนนะแต่ตัวนี้คือผักเสี้ยนไทยเหมือนบ้านเราแหละ
มันมีมันมีมันมันมีเม็ด
กินได้หมดตั้งทั้งต้น
มันมีเม็ดเหมือน
มีเม็ดใช่เอามาทำมาคั้นผักเสี้ยนดองน่ะเหมือนกันใช่ก็นี่แหละคือผักเสี้ยนดมดิ
ผักเสี้ยนด้วย ได้ด้วยเหรอ อุ้ยต้นเดียวทำไมมีสองสีนะ
เขามีสองต้นสองสี
โอ้ใช่เหมือนกันเลยเนาะ
กลิ่นผักเสี้ยนไหม
เอา
เนี่ยที่เขาเอาไปคั้นดองเนี่ยได้หมดเดี๋ยวรอเม็ดเขาแก่แล้วเอาไปปลูกเราที่สวนเราก็ไปทำ
เขาทำเอาไปอะไรนะเขาเขาเขาบอกว่าทำทีได้ทำชาได้
ทำชาได้ทำคนที่นี่เขาทำผักดองไม่เป็นแบบบ้านเราไง
และนี่ก็
เขาก็เลยว่า
ดอกชบาบ้านเรา
ดอกชบาบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมืองไทยนะสมัยพี่เป็นเด็กเนี่ยเห็นทุกบ้านอันนี้ทำชาดื่มได้นะคะ
สวยเนาะ เสี้ยน
ต้นชบา
อันนี้อันนี้ทำทำชาดื่มป้องกันอ่าสำหรับคนที่เป็นโรคโรคความดันโลหิต
ใช่
ต้องกินทุกวันมันจะทำให้เหมือนเหมือนกินยา
ต้องกินทุกวัน เฉพาะกลีบนะไม่เอาเกสรนะ
ใช่ไหม
เฉพาะกลีบ
เนี่ยค่ะสวยๆเลย
เนี่ย ชบา
นะคะ ผักเสี้ยนเหมือนผักเสี้ยนจริงๆเลยดู
แม่ผักเสี้ยนบ้านเราแต่ที่นี่ฝรั่งเขาจะเรียกผักเอหนวดแมว
ใช่ไหม ใช่ไหม
ต้นหนวดแมว แต่ เออไอต้นนี้ไม่ยิ้ม
อะไรคะ มันเป็นอะไรคือยิ้ม
ไอต้นโน้นน่ะต้นโน้นน่ะยิ้มเนี่ย เคยใครใครเคยเห็นมั่งทานตะวัน
อะไรคะ
หน้าเหมือนคนเลยไหมตลกเนาะแปลกดีเนาะ
พอทำได้ว่ามี
เนาะดูดิหน้าเหมือน <laughs> เนาะเขามีหน้ามีตามีปากมีจมูกตลกดีอะ
ใช่ไหมคะ เหมือนคนเลยอ่ะ อันนี้ก็คือดอกหญ้า
เนี่ย
บ้านเราเขาดอกหญ้าหางกระรอกเนาะ
ใช่ดอกหญ้าหางกระรอกบ้านเราอย่าคิดว่าดอกหญ้าบ้านเราไม่มีค่ามีราคานะคะอยู่เมืองนอก
ที่บ้านนี่ขายแพงมากเนาะ
แพงมากเนี่ยช่อเขาจัดเป็นช่อๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวยมากเนี่ยดอกหญ้าหางกระรอกเนี่ย
นี่ และต้นนี้คือต้นอะไรคะ
ฮะนี่นี่ไงที่พี่เอาไปทำยาแก้ไอ
อันนี้ก็คือต้นยาแก้ไอนะคะ
ไอ ไออะไรเบอร์รี่เบอร์รี่นะ
นี่ค่ะทำยาแก้ไอได้นะท่านผู้ชม
นี่นี่เนี่ยต้นเห็ดหูหนูอะ
ใช่ไหม
เห็ดหูหนูเขาจะขึ้นเนี่ย
โอ้เต็มต้นเลย
เนี่ยต้นเห็ดหูหนูล่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
เขาจะขึ้นกับต้นอันนี้แล้วก็เนี่ยลูกแก่ๆอย่างเงี้ยเขาจะไปเอาไปทำแยไอ้ทำไอ้แยมทำน้ำซิโรปคือน้ำ ซิโรปก็คือน้ำเชื่อมดื่มแก้ไอใส่แอลกอฮอล์ก็ได้ไม่ใส่แอลกอฮอล์ก็ได้
น้ำเชื่อม กินได้นะใช่ไหม
อือหือหืออร่อย
ที่มีชีวิตรอดอยู่นะฮะ
เขากินทุกปี
มาชิมสิ
พี่ทำใส่ขวดเขาไว้น่ะบอส
อืม
แก้ไอสุดยอดเลยเขาจะมีความเย็นชุ่มๆ
แก้ไอนะท่านผู้ชมอยู่เมืองนอกลองไปทำกินดูนะคะไม่ต้องซื้อ
รสชาติคล้ายๆลูกมะแว้งอ่ะ
โอ้ยลุงมาแวงไม่รู้จัก นี่
มะแว้งหนาม
เราจะเข้าไปถึงสวนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปไป
เฮ้ยจะถึงสวน
อันนี้ก็คือดอกอะไรก็ไม่รู้ดอกสีแดง
นี่ตรงนี้ที่โดนแดดมันจะสวยหน่อยแต่ตรงนั้นไม่โดนแดดสีเขาจะ
ๆนี่สีก็จะ ไม่แสดเนาะ
ใช่สีเขาจะไม่แสดเท่าไหร่
แต่ว่าไอ้ดอกนี้ก็สวยนะฉันก็ชอบนะ
สวย
เนี่ยแปลกแปลก มันจะขึ้นเฉพาะหน้าร้อนเนาะ
เออใช่หน้าหนาวเขาก็ตายไป ชอบบานชื่นเนี่ย ต้องสมัยพี่เป็นไปไปดูผักกันปะ
ดูดอกบานชื่น
ดูดอกไม้พอแล้วไปดูผักกัน
ดอกบานชื่น จิกนะ เนี่ยเฮีย ฮะเจ๊
จ้ะ
นี่ไงถ่ายรูปสิมันเหมือนกับ เหมือนยืนยิ้มเลย
เจโอ เจโอเจโอแค่อันอีกนะโฟโต้
ใหญ่เท่าหน้าเลย
โอ้ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
<laughs> ไป